ฝนจะตกไหม
พี่โน่ได้เห็นข่าวแล้วใช่ไหม
ข่าวอะไรครับ เรื่องอะไรนะ อ๋อเห็นแล้ว
ไม่รู้เรื่อง ได้กัน
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับกับกระแสตอบรับ ขอบคุณที่อุดหนุนหนังสือเขานะครับก็ดีใจที่นานๆทีเราก็ถ่ายแบบนั้น นะแต่มันก็ไม่ได้ จริงๆมันก็เป็นงานที่เราไม่ถนัดแต่กับกระแสตอบรับที่มันดีผมก็มีความสุข <laughs> กรีดการ์ด ดีใจดีใจครับบางคนเวลาเขาซื้อมาเขาก็จะจะแท็กแท็กรูปมาใน อินสตาแกรม แท็กเรามาอะไรเงี้ย แล้วก็พอรู้ว่าหนังสือขายหมดเร็วผมก็ดีใจที่ ที่ Attitude เขาเลือกเราแล้วแล้วขายดีเราก็ดีใจ
พี่โน่ฟิตหุ่นนานไหมคะ
อะไรนะครับ
ฟิตหุ่นนานไหม
จริงๆไม่เลยครับเพราะว่า เวลาเราหนักคือทำงานหนักแต่ว่า ด้วยการที่พอเราต้องทัวร์คอนเสิร์ตวงดนตรีเราเป็นวงวงร็อกอะครับเล่นทีนึงก็ชั่วโมงกว่ามันต้องแข็งแรง ดังนั้นมันออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็เท่าที่เท่าที่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้กินโปรตีนเพิ่มไม่ได้อะไร
คือเหมือนหุ่นเรา firm
อะไรนะครับ
หุ่นเรา firm อยู่แล้วเนาะ
มันก็จริงๆผมเป็นคนผอมนะผมเป็นคนตัวเล็กนะครับ แต่ เราก็พยายามเล่นให้มันเป็นกล้ามเนื้อตามธรรมชาติอะต่อยมวยเตะบอลมันก็เป็นเองไม่ได้ แล้วก็พยายามทานของที่มันมีประโยชน์นะครับ
เป็นไงบ้างพี่โน่ตอนถ่าย
เขิน ตอนแรกก็ไม่มั่นใจหรอกเพราะว่าเราก็ ไม่ค่อยรับงานแบบเนี้ยแต่ว่า ทาง Attitude ทาง Exact เขาก็ขอมาว่าถ่ายเธออะไรเงี้ยเราก็โอเค
ตัดสินใจนานไหมคะกว่าจะตัดสินใจตอบรับเป็น
ก็ถามกับทางพี่ที่ดูแลครับว่าพี่เห็นว่ามันอยากพี่อยากให้ผมถ่ายใช่ไหม <laughs> พอเขาอยากให้เราถ่ายเราก็โอเคถ้าถ้าเกิดว่าพี่ว่าได้ผมก็โอเคครับ
พี่โน่เรามี limit ไหมคะในการถ่ายแบบหรือเซ็กซี่
มีนะก็คือเต็มที่ของเราก็คงจะเป็นแค่ถอดเสื้อ ถ้าเกิดว่าจะเป็นแบบ ใส่กางเกงรัดๆหรือว่าใส่ชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยผมคงไม่ถ่ายนะครับ
เออ
ก็มีแต่ว่ามันพอแล้วครับผมว่ามัน ผม ผมถ่ายหนังสือหลายเล่มแล้วนะที่ผ่านมานะ ให้ผมไปเล่นคอนเสิร์ตดีกว่าครับอืม ใช่ครับคืออย่างเวลาเราอยู่บนคอนเสิร์ตอะเราถอดเสื้อมันก็เป็นไปตามเพลง ตามจังหวะตามอารมณ์ของของเรากับคนดู แต่อย่างการถ่ายหนังสือมันไม่มีใครนะมีแต่ตากล้องมีช่างแต่งหน้ามีสไตลิสต์มีอะไรเงี้ยบางทีเราก็ ใช่ใช่
และอนาคตอะค่ะ อนาคตจะมีแบบมากกว่านี้ไหมแบบว่าเก็บไว้ดูแบบอะไรอย่างนี้แบบ
ไม่ไม่ครับผมถ่ายเก็บไว้ดูเองก็ได้ครับ
ทำ
<laughs> ไม่อยากถ่าย
พี่โน่ขอถามเรื่องนึงค่ะเรื่องที่มีเพจลงรูปพี่โน่ขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แล้วไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
ครับ ครับ
เรื่องมันเป็นยังไงคะถ่ายละครหรือว่าอะไรคะ
ไม่ไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วผมขี่มอเตอร์ไซค์บ่อย ก็มีทั้งที่ใส่หมวกกันน็อกบ้างมีทั้งที่ไม่ได้ใส่นะครับซึ่งถ้าผมไม่ได้ใส่ผมเจอตำรวจผมก็ต้องโดนจับนะครับไม่ควรเอาเป็นแบบอย่าง นะครับอะไรที่ผมทำไม่ดีก็อย่าเอาเป็นแบบอย่างครับ
แสดงว่าเราก็รู้ตัวว่าเราก็ผิดนิดนึงเนาะ
ผิดสิครับไม่ใส่หมวกกันน็อกถือว่าเป็นเรื่องที่ ต้องเอาผมไปลงโทษให้ได้นะถ้าเจอผมที่ไหนเนี่ยไม่ได้เลยเรื่องแบบนี้นี่รุนแรงรุนแรงมากนะครับ อะไรนะครับ ผมก็เชื่อมั่นนะว่าเด็กๆทุกคนหรือว่าคนดูเขามีวิจารณญาณนะว่าอะไรที่ มันควรจะเป็นเรื่องอะไรที่มันควรจะไม่เป็นเรื่องแต่แน่นอนแหละ ผมทำไม่ถูกนะครับขับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องเคารพกฎ ในเมื่อผมในรูปนั้นผมไม่ใส่หมวกกันน็อกนั่นนะครับผมผิด
พี่โน่พอได้รับรู้กระแสตอบรับหรือกระแสดราม่าอะไรไงอะไรมาบ้างไหม
รู้เพราะว่าคนก็แท็กรูปมา ตอนแรกนะเรารู้นะเขาแท็กรูปมาเพราะเขาดีใจที่เขาเจอเรา แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเขาก็คงไม่คิด
อันนี้
ว่า จะมีพลเมืองดี
เราไปขับอยู่ด้านไหนคะตอนนั้น
ที่ อะไรนะครับ
เราไปขับอยู่แถวไหนตอนนั้น
ผมขับหลายที่มากเลยครับแต่ว่าภาพนั้นรู้สึกจะที่ เลียบทางด่วน
อืมพี่โน่แล้วมันมีอีกประเด็นก็คือเหมือนแบบว่ารถมอเตอร์ไซค์เราไม่ได้มีกระจกข้างด้วย
เลียบด่วน อ๋อไม่ใช่อันนี้เขา เขาไม่ได้สังเกตมั้งครับเพราะว่ากระจกข้างผมมันอยู่ข้างล่าง กระจกข้างมันจะติดได้ทั้งข้างแฮนด์ข้างบนแล้วก็ข้างล่างแฮนด์มันอยู่ข้างล่างแฮนด์ ครับ
หลังจากเกิดข่าวพี่โน่ใส่หมวกทุกครั้งเลยไหมคะหลังจากนั้น
เอาความจริงไหม
มีบ้าง
ก็ ก็ใส่มากขึ้น
อืม
ใส่มากขึ้นนะครับเพราะว่าก็ เราก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะว่ามันจะ ว่าการที่เราขับ แล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกมันจะมาเป็นข่าวได้
พี่โน่กลัวไหมคะว่าเราขับหรือแบบกลัวอุบัติเหตุไหมคะถ้าเราไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
ไม่กลัวครับโอ้ยมันก็ไม่ดีกับสังคมอีกเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดดีๆก่อนแป๊บนึงนะอันนี้ตัดออกก่อนแป๊บ เอางี้เอางี้คือว่ามันอันตรายนะครับแล้วมันก็ผิดกฎ อย่าทำตามผมนะครับก็ ผมจะเคารพกฎให้มากขึ้น ครับ คือว่าวันนั้นน่ะ ผมต้องไปถ่ายหนังสือ แล้วคราวนี้ไอ้ผมที่มันเซ็ตเอาไว้น่ะ ผมก็ไม่อยากให้มันเสียทรง นะก็ไม่อยากให้เขาต้องมาเซ็ตใหม่อีกอะ ก็เลย ใช่แต่มันไม่ถูกหรอกมันจะเป็นข้ออ้างอ่ะไม่ต้องผมผิด ใส่ขี่มอไซค์ก็ควรใส่หมวกกันน็อกอืมใช่ใช่ครับเจอที่ไหนก็ยิงผมได้เลย ครับ อย่าปล่อยไว้คนแบบเนี้ย